สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็คงจะเล่นจบกันไปหลายๆ คนหลาย ๆ ตัวกันแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาคุยกันว่าเล่นจบแล้วอ่ะเราทำอะไรกันต่อ มันมีอะไรให้ทำต่อไหมหนึ่งที่มันจะมีอะไรให้ทำต่อก็คือคุณเล่นตัวใหม่นะครับ เพื่อปั้นตัวกับของที่เตรียมไว้นั่นเอง ซึ่งก็มันจะเป็นประมาณนั้น แต่มันยังมีอะไรให้ทำต่ออย่างแรกเลยที่ผมจะพูดก็คืออันนี้ครับ สิ่งที่เราจะสามารถทำต่อได้ เราก็ต้องลงวัวมันแน่นอนอยู่แล้วครับ เปิดวาร์ปแดงครับ The Secret Cow Level นะฮะซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของนักล่าวัวอย่างเราๆทั้งหลายนะครับ ในการล่าวัวนั่นเอง ส่วนต่อไปที่เราจะทำกันมันก็คือการฟาร์มของเพื่อจัด build ของเราให้ครบและเก็บเลเวลของเราให้ครบนั่นเองครับ Uber Uber อันนี้คืออะไร คือผมไม่มีกุญแจผมก็จะขึ้น insert ให้แล้วกันนะครับว่า Uber ไปยังไง คืออะไร Uber มีกี่อัน มันจะมี diabloclone Uber Boss diabloclone อันเนี้ยคือมันต้องขายไอแหวน Stone of Jordan นะครับ คือนั่นแหละ มันคือแหวนที่ทุกคนฟาร์มกัน อาจจะยากหน่อย อันนั้นอาจจะไปยากหน่อย แต่มันจะมี Uber ที่ไปง่ายๆ ก็คือ Key of Terror Key of Hate Key of Destruction หา drop กุญแจกัน 50-50 ละกัน ไม่ได้ถึงกับง่ายแล้วก็ไม่ได้ถึงกับยากนะครับ แค่เราลงมันบ่อยๆ เราจะใช้กุญแจพวกเนี้ย3ดอกต่อ1วาร์ป3ดอกต่อ1วาร์ปก็คือเราจะเอากุญแจพวกเนี้ยเข้าไปในกล่องของเรา เข้าไปเปิดวาร์ปคล้ายๆ เปิดดันวัวเลยครับ จะเป็นอารมณ์นั้นเลย เราจะเอากุญแจพวกนั้นเข้าไปแล้วมันก็จะมีวาร์ปแดงออกมา ในนั้นก็จะมีบอสต่างๆ ให้เราเข้าไปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอกุญแจ 3 อันนั้น ผมจะมาทำการเตรียมตัวการไปให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วกุญแจนั้น drop ที่ไหนบ้าง 1 Key of Terror คืออันนี้จะ drop ที่ Location Forgotten Tower เราต้องจัดการ The Countess ใน Hell เราวนเขาไปเลย เราวนเขาไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนกุญแจดอกที่ 2 เราต้องไปที่ Hall of Ward นะครับ มันอ่านว่า Ward ไหม Hall of Ward สะกดยากนะ เกมนี้มันเป็นศัพท์ที่สะกดยาก แล้วก็ไปตีในระถักสะกดผิดขออภัยนะครับ ที่โหมด Hell อันนี้ผมขึ้น insert ให้ดูเนาะ แล้วอีกดอกหนึ่ง Key of Hate drop ที่ Arcane Sanctuary นะครับ เป็น Defeat Summoner in Hell Warp จักรวาลอะตบ Summoner ก็ 3 จุดนี้เนาะที่จะ drop กุญแจอย่างละดอก 3 ดอกในการไป Uber นั่นเองครับ เปิดวาร์ปไป Uber ก็คือกุญแจพวกนี้ก็มีราคานะ ก็เป็นหนึ่งในของที่ทุกคนเอามาเพื่อหาเงินกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ trick อื่นๆ หรือข้อมูลอื่นๆบอกกันไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับว่าจบแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง มันจะมี 3 อย่างนี้แล้วก็ Stone of Jordan อันนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและเรื่องที่ยากน่าดูเลย คือเราต้องมีกุญแจโยนใส่ร้านที่มันเยอะมาก อันนี้ผมจะขอไม่พูดถึง ในช่วงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ตบ diabloclone ตอนเขาเกิด diabloclone ผมก็มาไม่ทันนั่นเองนะครับ ฟาร์มแบบนี้กันดูนะครับ เผื่อเราจะได้เปิด Uber ไปด้วยกันนะฮะ ทุกคนจะได้รู้ว่า Uber มันคืออะไร แล้วได้ลงมันจริงๆกันสักทีนะครับ Uber ต้องใช้กุญแจพวกนี้แหละในการไปนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีกุญแจมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำคลิปไป Uber โชว์ให้ดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูผมมาจนจบด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ กดติดตามด้วยโว้ย